คงจะเหมือนเด็กทุกคนนะอยากเป็นคนรวย <laughs> อยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยากมีเงินทองมากมายนะครับพอมันได้ทำงานได้มีประสบการณ์ชีวิตได้ใช้ชีวิตมากขึ้นเป้ามันก็ขยับไป
ความมั่นคงเนี่ยแหละค่ะก็คือเป้าหมายที่ไม่ว่า ใครจะอยู่ในอาชีพไหนก็ต้องทำให้ชีวิตมั่นคง
จริงๆ อยากเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข อันนั้นคือคือเป้าหมายสูงสุดจริงๆ
เรื่องเงินเนี่ยเป็นเพียงแค่หาใครก็ตามที่มาดูแลที่เราเชื่อใจเนี่ยมาดูแลให้เป็นเครื่องมือให้เราไว้ใช้แหวกอุปสรรคของเราไปเพื่อให้ถึง end goal ของเราคือตัวปัญญาของเรา
เราไว้วางใจ ให้เสมือนเป็นคนในครอบครัวของเราเพราะว่าการลงทุนเนี่ย มันมีความเสี่ยงทุกอย่างแต่เราจะเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
การที่เรามีเพื่อนที่ดีคอยดูแลใจเรานะคะ มีคนดีๆที่ให้คำแนะนำเรา มีผู้เชี่ยวชาญในสายงานต่างๆ ที่ช่วยเหลือเราได้เนี่ยก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เราก้าวผ่านปัญหาต่างๆง่ายขึ้น
Wealth Management, Asia Plus Securities.